สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ฟ้าใสในต่างแดนค่ะ มื้อนี้ มื้อนี้ฝนตกหมดคืน <laughs> อากาศเป็นหนาวๆนกก็สิมาเว้าหม้องเก่าเนาะมาเรียนหนังสือ ตาเริ่มดีขึ้นแล้วจ้ะ ตานกเป็นโรคตาแห้งเนาะ ถืกอากาศ ถืกอากาศแห้งแล้วเป็นโรคตาแห้งเจ็บตาเนาะจ้ะ รักษาเพิ่งเกือบหาย แต่ว่าก็ยังบ่บ่สามารถที่สิอ่าหายปกติ แต่ว่าก็ยังใส่แว่นตาอยู่เวลาออกข้างนอกนะจ๊ะ เมื่อวานนกมาทำคลิปเกี่ยวกับอ่าชีวิตที่ภูมิหลังเกี่ยวกับย่ากับอันแฟนเก่าเนาะจ้ะว่าเพิ่นเป็นจั่งใด แต่ทุกมื้อนี้แฟนนกก็เฮ็ดงานอยู่เดะบ่แม่นว่าเลาบ่ได้เฮ็ดงานเดะเลามีประกันสังคมมาแต่ใด แต่ว่าประกันสังคมเขาบ่อ่า เขาบ่รักษาโรคนี้เนาะจ้ะต้องเสียเงินทุกเดือนเนาะค่ะค่ายา อีกสามปีเลาก็เกษียณแล้ว เลาก็สิได้กลับไปอยู่บ้านเนาะจ้ะ เกษียณแล้วก็จะกลับไปอยู่บ้าน เพราะว่านกบอกเลาว่าเกษียณแล้วก็กลับไปอยู่บ้าน ตอนนี้ก็ลูกชายนกเป็นคนดูแลเพิ่นอยู่เนาะจ้ะ ดูแลแล้วก็เบิ่งแต่เลาก็หาเฮ็ดงานของเลานั่นแหละ แต่ว่าเอ่อรถราเลาก็เอาไปใช้คือเก่าก็อยู่ปกตินั่นแหละบ่ปกติก็คือนกออกมาจากชีวิตเพิ่นเท่านั้นเอง อ่า ทุกมื้อนี้นกก็จะส่งเงินให้ย่าให้แม่เพิ่นทุกเดือนนะจ๊ะ เพราะว่านกบ่มีพ่อบ่มีแม่นกก็อยากที่สิอ่าเฮ็ดจุดจุดนี้คือแบบว่าอย่างน้อยน้อยเพิ่นก็เป็นอ่าแม่เราคนหนึ่งคือกันจั่งซี้เพราะว่าเราก็นับถือเพิ่นเป็นแม่คนหนึ่งเพราะว่าตอนถึงเราบ่ค่อยแอนตี้กันเท่าใดแต่ว่าเพิ่นก็เวลานกกลับบ้านกลับหยังแต่ละเทื่อเพิ่นก็มีของฝากของหยังให้นกจั่งซี้นะนกบ่เอาก็ตามแต่เลาสิหาเตรียมใส่รถให้นกเป็นบักมี่เป็นบักนัดเป็นอ่าทุกอย่างที่ว่าเลาว่านกมักเลาก็สิไปหา นกมักบักเขือคืนจั่งซี้เลาก็สิไปให้เก็บบักเขือคืนมาใส่ถุงไว้ให้ มักผักกะเดาเลาก็สิไปหาผักกะเดามาไว้ให้จั่งซี้นะเลาก็เป็นอิหยังที่แบบว่า ถึงเลาบ่ซังถึงเลาซังแต่ว่าเลาบ่เลาก็ยังยังแบบเฮ็ดดีกับเราอยู่จั่งซี้นะนกก็เลยว่านกมีโอกาสนกก็อยากเฮ็ดกับเพิ่นคือกัน นกก็บอกเพิ่นว่านกสิส่งเงินให้เพิ่นแบบนี้ตลอดไปตราบใดที่นกยังยังมีชีวิตอยู่ จั่งซี้นะนกก็อยากเฮ็ดความดีเนาะเพราะว่าเราถึงเราบ่มีพ่อบ่มีแม่เพิ่นก็ส่ำว่าพ่อว่าแม่เราอีกคนหนึ่งเนาะจ้ะที่สำคัญพ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็เคยไปหา ไปเห็นไปบ้านไปรู้จักอ่าย่าไป ไปเบิ่งทุกๆอย่างเนาะจ้ะที่ชัยภูมิ ตอนแรกบ่บ่พาเลาไปดอกเลาบอกว่าเลาอยากไปเห็นความเป็นอยู่มากกว่าก็เลยพาเลาไป เลาก็เห็นทุกๆอย่างก็เว้าให้เลาฟังทุกๆอย่างมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่แบบว่าได้ไปสัมผัสให้เลาไปสัมผัสอ่าความเป็นไปความอยู่ของเราเนาะจ้ะนกก็สิเฮ็ดจั่งซี้ตลอดไปแม้ถ้าทั้งๆที่เพิ่นบ่ได้เป็นย่าเราแล้วนกก็สิส่งเงินให้เพิ่นทุกเดือนแบบนี้ ถึงบ่น้อยบ่หลายแต่นกก็สามารถเฮ็ดได้ เพื่อที่จะอ่าดู ความคิดนกอาจจะบ่คือคนอื่น นกอาจจะแผลงๆแหน่หน่อยหนึ่ง <laughs> แต่ว่านกก็ยังอ่าพูดถึงว่านกเป็นคนบ่มักเข้าวัดเดะ เป็นคนที่บ่มักบ่บ่เข้าวัดเลย แต่นกเป็นคนทำบุญทำทาน นกขายของจั่งซี้นกเห็นผู้เฒ่าคนแก่หรือว่าผีบ้าย่างสากร้านจั่งซี้นกก็สิบอกให้เด็กน้อยแล่นห่อข้าวไปให้จั่งซี้อืม แล้วก็ให้เงินให้หยังสำหรับคนที่อ่าเราเบิ่งแล้วบ่มีอีหลีนะเราจั่งค่อยให้ แต่สำหรับแบบย่างย่างมาขอจั่งซี้นกบ่ให้นะ แต่ที่สำคัญนี่ นกสิมาทำคลิปหน้าคือชีวิตนกอยู่คลุกอยู่กับหมาตลอดเนาะก่อนนกสิมาอยู่กับพ่อใหญ่ <laughs> ชีวิตแบบบ่เข้าวัดเดะแต่ว่าให้ทานให้ทานให้คักอีหลี ยอมรับ เอาไว้คลิปหน้านกจะมาทำใหม่เนาะแต่ว่าคลิปนี้นกก็จะมาเว้าแบบว่าเอ่อ ว่าชีวิตเอ่อ ชีวิตที่ว่าเราออกมาแล้วเราก็ยังอ่าดูแลแม่เพิ่นอยู่คือเก่าจั่งซี้เนาะจ้ะ เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่นะคะ คลิปนี้นกเฮ็ดสั้นๆนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย